เธอฉันบอกว่าพ่อเตรียมทำข้อมูลนะมาพูดว่าข้าวยำมันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างพ่อฉันคือเขียนใส่กระดาษไว้เรียบร้อยแล้วอ่านในรายการได้ไหม
ละเอียดละเอียด
หรืออีกความหมายหนึ่ง synonym คืองกมากคีเนียนคือ
ขี้เนียนขี้เหนียว
งกอ่ะ งกอ่ะ
โปโปโป โอกินเติบแล้ว
สรุปพ่อกูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
โปโปเปล่า
ไปออกกำลังกาย
นี่โอ้โหโจกามเหรอ
แมวลูกเออแมวลูกเออ ผมก็น้ำหนักเก้าสิบกิโลนะ
อุ้ยแข็งแรง
ความพอความพิษอยู่ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลยันฮีนะจ๊ะ
ก็จะมาฟอกขาวและปลูกผม เดี๋ยวแม่บอกว่าแม่จะมาทำนม
ทำนมเหรอ
มาอัพไซด์
Let's go Let's go ไป special อีกแล้วจ้า พาพ่อกับแม่ทำอะไรที่มัน healthy healthy ใช่ไหมคะใช่ไหมเอ่ย <laughs> ไปนี่ พร้อม พร้อมอุ้ยชุดไปไหนล่ะคะ
พร้อม ไปออกกำลังกาย
โอ้ ไปพาพ่อกับแม่ไปฟิตเนสนะจ๊ะ นี่ นี่นี่นี่พ่อแข็งแรงไหมพ่ออายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบเก้าย่างเจ็ดสิบแล้ว
ย่างเจ็ดสิบแม่
แม่ว่าคือต้องเต็มแล้ว
หกสิบสองแล้ว นี่ ไปออกกำลังกายกันนะจ๊ะเพิ่งพาพ่อกับแม่เข้าฟิตเนส นี่ โอ้โห โชว์กามเหรอ <laughs> นี่ อะไรคะ ดูอะไรคะ
เอ้ยจุ๊บ
เอ๊ะ
<laughs> ขโมยซีนเหรอป้าแต่เดี๋ยวไปฟิตเนสกันนะจ๊ะ เห็นไหมเทรนเนอร์เทรนเนอร์ส่วนตัวเทรนเนอร์ส่วนตัว นี่เทรนเนอร์ส่วนตัว
สวัสดีค่ะ
ซึ่ง
น่ารักจัง
เตรียมตัวนะพอพ่อกับแม่วันนี้โดนปีเตอร์
โอ้ อย่าหนักนะ
จัดให้หนักๆ
อย่าหนักนะแม่ไม่เคยเล่นนะ
<laughs> นี่อยู่กับปีเตอร์นะจ๊ะเทรนเนอร์ส่วนตัวของฉัน ที่เจ็ดฟิตเนสพระรามเก้าใครอยากจะมาออกกับปีเตอร์ก็มาสมัครได้เลยจ้า
เดินเข้ามาเลยครับ
<laughs>
เริ่มกันแบบเบาๆก่อน warm up
เบาๆสามท่าพอเนาะสามเซตพอเนาะซึมซึมเลยเหรอซึมแขก
ตอนนี้เริ่มซึมแล้ว
หน้าซึม
warm ก่อน warm ก่อน <laughs> ยืดยืดก่อนจ้ะ แม่ฉันรีบมากคนอื่นห้าอยู่แม่ฉันบอกแม่ฉันไปหกแล้วงงว่าทำกี่เซตนะ สามเซตนะจ๊ะ เรียบร้อยจบแล้วท่าแรกเซตแรกเป็นไงบ้างคะ
บายบาย
bye bye แต่แม่แม่ฉันใช้เวลาพักอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะพูด
ได้ ได้กล้ามหน้าขาดี
แม่
แม่ได้
ไม่รู้แม่
ได้ได้ได้ระบบหายใจ
ไม่
หายใจเร็ว
อะไรนะ
หอบ
หายใจเร็วคืออะไรนะ
แมวลูกเออแมวลูกเออ
ท่าที่สองเล่นอะไรปีเตอร์
ตอนนี้เราจะเล่นช่วง Upper ครับ
upper upper แปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้
ไม่ uppercut เล่นหัวไหล่กับแขนเนาะหัวไหล่กับแขนมารอดูนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงอันนี้นั่งพักหรืออะไรคะ
ได้โอกาส
ได้โอกาสนั่งพักเหรอ นะนะพ่อถึงแล้ว คือจังยังไม่ได้ พ่อจะนับเลขหลงพ่อจะ พ่อฉันเก้าทีปุ๊บแล้วนี่แหละ มึนเหรอ
ไม่คิดว่าครบแล้ว
พ่อฉันคิดว่าครบแล้วงงมาก
ไม่ก็คิดคิดแต่แม่
อ๋อ
เพราะแม่จะครบเร็ว
อ๋อแม่ชอบ
แม่ชอบรักไก่
ลักไก่
ดูแล้วที่พ่อใช้ไปเร็ว
แป๊บนึง ทำไม
ขึ้นหนึ่งลงสอง
ขึ้นหนึ่งลงสองเหรอ
หนึ่งสอง
ก็เลยจบเร็ว
อ่า
เร็ว
อ้าวพ่อคิดแทนอีก
อ่า
เอ๊
แล้ว
แต่คิดถูกนะ ผมก็น้ำหนักเก้าสิบกิโลนะ
พูดแข็งแรงจัง
อ๋อ
ความพอความพิษอยู่ จะจะโชว์จะโชว์ผิด
ศูนย์หก
อ๋อ
หกกิโลค่ะ ของแม่เท่าไหร่
ไม่เหมือนก็ไอ้โตดใด
ให้อะไรนะ
โตดโตด
โต๊ดคือ
กับหน้ากับหลัง
กลับแล้ว
แม่นี่ทำที่สิบนึงมันทำไม่ได้ตกลงเรือสี่กิโล
ทำไม่ได้ สี่ ท่าที่สามอะไรเหรอปีเตอร์
เอาหนึ่งกับสองมารวมกันนะครับ
ท่าที่หนึ่งกับท่าที่สองมารวมกันเหรอ มามารอดูจ้ะกิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคีจะสามัคคีกันไหมมา
เอาละดูแล้วว่า
เริ่มเซตแรกมา
นี่ได้นับรอบน่าจะลุ่ง
แม่คิดว่า
ไอ้เกมนี้ได้นับรอบน่าจะลุ่ง
แม่ รอบนี้แม่คิดว่ายังไม่ครบที่
ท่าสุดท้ายพร้อมไหมคะ เราจะให้ทำทิ้งไว้เท่าไหร่สามนาที
สามวิเนี่ย
ไม่กูสามวิเลยสามสิบวินาที พร้อมนะ มา
หนึ่งสอง
จ้ำป้า ทำได้เอาทำได้ แม่บอกค่อยเอาใหม่รอบสองอ่ะเดี๋ยวรอดู
ไปยังไงจ้าไปยังไงจ้า
รอบสองนะ
หนึ่งสองอัพเริ่ม สิบวินาที วู้
สิบวินาทีสุดท้ายเก่งมาก
ห้า
ดี
สามสอง
แม่ฉันจะออก เซตสุดท้ายเพิ่มไปหนึ่งนาทีได้ไหม
ให้ให้ให้สักผ่านสามสิบวิก่อน
โอเค
Up เริ่ม
ค้างไว้สามวันนะ แม่ฉันคว่ำเลยจ้าเก่งมากเป็นไงมาฟิตเนสสักนิดนึง
ติดใจเลยเที่ยวหน้าพามาอีกนะ
ติดใจเลยแม่กูพ่ออ่ะพ่อ
ก็โอเคครับ เอ่อเราได้ได้ความรู้ไม่ไม่จากการออกวิธีออกกำลังกายนะ
อืม
จากที่เราไป ไปออกกำลังกายเองเราไม่รู้หลักการการออกว่าเราเริ่มจากจุดจุดไหนไปถึงกันไปถึงถ้าไปยกน้ำหนักเราไปถึงยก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 
อืม
แต่เราไม่รู้ขั้นตอนการการออกกำลังกายซึ่งมันมันเสี่ยงทำไมเราเจ็บตัวได้
อ่า อืม มาจาก healthy กันแล้วเดี๋ยวเราจะทำอาหารเพื่อสุขภาพกันบ้างนั่นก็คืออะไรคะ
ข้าวยำบ้านเราจากปักใต้
บ้านเราที่ไหนคะชิคาโก้
บางกล่ำบางกล่ำ
บางกล่ำ
บางคนจะไม่รู้จักบางกล่ำนะบางกล่ำก็อยู่ใกล้บางกอกครับ
โอ้โหอยู่ใกล้บางกอกเลยเหรอ <laughs> ไม่ได้อยู่ติดหาดใหญ่เหรอ
รถไฟ
จะมาจะมาบางกอกต้องถึงต้องถึงบางกล่ำก่อน
<laughs> โอเคทำข้าวยำนะจ๊ะซึ่งข้าวยำมีอะไรบ้างคุณแม่วัตถุดิบข้าวยำปักใต้ใครเคยกินบ้างนี่อะไรอะลูกม่วงเหรอ
ไอ้ ไอ้นี่จริงๆเนี่ยมันต้องใช้ลูกมองเบาแต่แต่ว่า
อืม
ดูนี้ก็จะไม่มีมาบางเบาไม่มี
ฤดูนี้ไม่มีมะม่วงเบาไม้กรุงเทพไม่มีมะม่วงเบาไหม
กรุงกรุงเทพไม่มี
อันนี้ก็เลยใส่มะม่วงมะม่วงเปรี้ยวเหรอ
มะม่วง
อะไรก็ได้ที่เป็นเปรี้ยวเหรอ
อ่าสามรส
อืมอืม
ถึงกะถ้ามันเปรี้ยวไม่มากก็มะนาว
ใส่มะนาว
อ่าอ่าโอเคมะม่วงเบานะคะมะนาวมีอะไรอีก
มะนาว
ตะไคร้
ไอ้
ตะไคร้เนี่ยตะไคร้แล้วก็
แล้วก็ดอกดอกอะไรนี่
นี่ดอกดาหลาเหรอ
ใช
ดอก่ดารา
ดอกดาหลาอู้ใช้ดอกดาหลาด้วยเหรอ
อันนี้
ดอกดารา
อันนี้อะไรจ๊ะ
กับปังโหม
บานดาวันผาโอม
ป่าโอมป่าโอม
ใบผ้าโฮมเหรอ
แต่
ก็
มันคืออะไรอ่ะ
แต่กรุงเทพก็เดี๋ยวตอนหมูตอนมา
ฮะตดหมูตดหมาเหรอ
เออกลิ่นมันแบบ
ไม่แต่แต่มีชื่อกับปังโหมนะแต่ว่าใน
เออกระปังโหม
อืม
กระเป๋ามัน
หรือว่าตดหมูตดหมา
ตดหมูตดหมาเหรอ
อันนี้ใบมะกรูด
ใบมะกรูดแล้วก็ไอ้นี่อะไร
จะพลูจะพลู
กระปู
ใบชะพลูแล้วก็ก็มีนี่
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวแล้ว
ยาว
แต่เดี๋ยวนี้เขาจะใส่แครอทอะไรด้วยเพื่อสีสันแต่แต่ว่าโบราณโบราณอ่ะมันไม่มีแครอทสมัยก่อนอ่ะมันก็
อ่า ไม่มี ใช้ดอกดาราเหรอ
อ่า
แล้วก็อันนี้ไข่ต้มแล้วก็แค่นี้เหรอวัตถุดิบ
ไข่ต้ม
อ่าถึงกับนี่นี่นี่กุ้งแห้งป่นหรือว่าปลาป่นแต่อันนี้เป็นกุ้งแห้งล้วน
ก็
กุ้งแห้งป่น
แล้วก็พริกป่น
แล้วก็ พริกป่น
ไอ้นี้ ตัวชูโรงของกายำคือน้ำ
น้ำเคย
น้ำเกยหรือน้ำบูดู
น้ำเคย
หรือว่าน้ำบูดู
น้ำบูดู
น้ำเคยเคยที่แปลว่า
อ่า
ทำมาจาก
กะปิกุ้งนะ
อ่า
ไม่ใช่เคยที่แปลว่า เข้าใจไหมอันนี้แม่ฉันทำมาเองเลย วันนี้ไม่ได้โชว์เป็นสูตรแม่ฉันก็เลยไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าใครอยากได้ขายขายไหม
ครับ
ใช่
ขวดเท่าไหร่
โอ้ต้องไปขดเลยต้นทุนก่อนเลยไม่ได้ทำนานแล้ว
อ่า มันน่าจะขวดละสองหมื่นนะน้ำเคยน่าจะได้อยู่เอาไหมขายเลยไหมขวดละสองหมื่น
ไปเลยนะ
โอเคอ่าเหลื่อมทำทำยังไงเอ้ยแล้วก็
อ๋อคั่วเปล่าก่อนเลย
ว่า
อ๋อมีมะพร้าวคั่วด้วยซึ่งใช้ข้าวไรเบอรี่นะเพื่อ
อ่า
เป็น
สุขภาพ
เป็นเป็นข้าวกล้องไหมข้าวกล้องข้าวกล้องไรเบอรี่
ได้ค่ะไลบรารี
อ่า
ไลบรารีพัทลุง
อ่ากล้องปัตตาลุง
อ่า
เอามาจากพัทลุง
โอเค นี่มะพร้าวคั่วนะคะเราใช้นี่มะพร้าวขูดอ่ะเอามาคั่วเดี๋ยวจะให้แม่ฉันคั่วเธอฉันบอกว่าพ่อเตรียมทำข้อมูลนะมาพูดว่าข้าวยำมันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างพ่อฉันคือนี่ เขียนใส่กระดาษไว้เรียบร้อยแล้วฉันบอกว่าไม่ไม่จำได้หรอจำไม่ได้หรอเขาบอกว่าอ่านเอาได้ไหม อ่านในรายการได้ไหมนี่เยอะมาก
คือ
ประโยชน์ประโยชน์ของข้าวยำขอบทอนส่วนส่วนผสมแต่ละอย่างมีประโยชน์ยังไงพ่อ
คือ คือไอ้กายำนี้คือสรรพคุณหลักๆของเขานะช่วย
มันสมุนไพรล้วนน่ะ
เป็นเป็นเป็นสมุนไพรล้วนเป็น
แล้วสมุนไพรแต่ละชนิด
เป็นผักที่มี มีมีไอ้พวกกากใยช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย
อ่า อ่า
มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยผักแต่ละอย่างอ่ะ
มีสาร ต้านอนุมูลอิสระ อิสระมะกรูดเนี่ยคลายเครียด
มะกรูดยังไง
ไปเครียด
คลายเครียดบำบำรุงหัวใจ
บำรุงหัวใจ ขับลมในลำไส้
คลายเครียดบำรุงหัวใจกับลม
มีหมดเลยเธอ
ครับ
มะกรูดดอกดาหลาใบชะพูประโยชน์อะไรเขียนไว้หมด
แล้วตะไคร้เนี่ยก็สรรพคุณของเขาก็ช่วยขับลมด้วยตะไคร้เนี่ยขับลม
อืม
ใบใบชะพลูนี้สรรพคุณในทั้งขับเสมหะ
ขับเสมหะเหรอ
กับสามีมา
ขับเสมหะขับลม อันนี้ครัวด้วยไฟอ่อนเหรอ
ไปอ่อนๆก่อน
แล้วไอ้ในใบตอดหมูตอดหมามีประโยชน์ไงอ่ะ
ก็สรรพคุณในนี้กับลมระบบขับถ่าย
อ๋อเหรอเขายำมันช่วยเกี่ยวกับระบบขับถ่ายเหรอ
ครับ ครับ กับ ระบบขับถ่ายแล้ว เหมาะสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักลดความอ้วน
อันเนี้ยดอกดาราประโยชน์อะไรอ่ะช่วยขับลมเหมือนกันเนาะแก้ท้องอืดแก้ลมพิษ
นะ ได้ได้ อ่าสรรพคุณ ท้องอืดท้องเฟ้อ
คือตอนนี้ทุกคนก้ม <laughs> พอสคริปต์อยู่ข้างล่างชะลอความเสื่อมของเซ
อ่าเซลล์
ลล์ อันนี้ระหว่างนี้หั่นอันนี้ทำมาผักพวกนี้ทำอะไรคะ
ซอยซอย
อ่าจง
อ๋อ
ปิดก่อนไหมนี่ปิดผืนนี่
ปิดเออปิดยังไงอ่ะ อุ้ยเธอเตาปิดยังไงฉันปิดเตาไม่เป็น
ปิดอันนี้ไหม
เธออ้าว
<laughs> เดาเอา
แม่ถามว่าปิดอันนี้ไหมคือแม่กูปิดไปทั้งหมดเลยค่ะปิดไปทุกเตาเลยค่ะโอเคเปิดใหม่
ที่บ้านไม่มีอ่ะ
เปิดใหม่ ซอยผักต่อจ้าเมื่อก่อนตอนตอนที่บ้านมีแม่เปิดร้านอาหารหน้าที่ของฉันก็คือมีหน้าที่ซอยผงซอยผักอะไรพวกนี้แล้วก็หีบวาน
หยิบวันนั้นอีโดง ถนัดเลย
<laughs> หีบวานคือเวลาพ่อแม่ใช้ไปซื้อของอะไรเวลาแม่ใช้ไปซื้อของอะไรปุ๊บตังทอนสมมติแปดสิบหกบาททอนแปดสิบหกบาทก็จะให้แม่แปดสิบแล้วเก็บไว้หกบาทแล้วพวกฉันสามคนพี่น้องปอเดียโด่งแย่งกันไปซื้อของสุดๆซอยแล้วแม่เริ่มซอยตะไคร้แล้ว ซึ่งข้าวยำจริงมันทำง่ายมากเลยมันหั่นเสร็จปุ๊บเอามาวางเลยเอามาวางหั่นแต่แรงแล้วเอามาวางเลยมันไม่ได้แบบแทบไปปรุงอะไรมากมายเลยจริงๆหลักๆที่ทำยากคือน้ำเคย
น้ำเคยมันใช้เวลาเป็นชั่วโมง
มัน
ใช้เวลาแต่แม่ฉันขี้เกียจแม่ฉันบอกเอามาเลย
มันแต่ก็ยุ่งยากนะต้องหาไอ้ไอ้ไอ้เครื่องปรุงไอ้นี่ปักหลายหลายอย่าง
เรียบร้อยตะไคร้เสร็จแล้วถั่วฝักยาวเสร็จแล้วนี่หั่นหั่นหั่น แล้วก็เอามาว่างเป็นกอนกอนเลยเหรอ
อ่า
จริงๆใครทำเองอ่ะใครชอบกินผักอะไรใส่มันเยอะได้เลย
มันใส่ได้ทุกเกือบทุกผักแหละ
ต่อไปพ่อฉันหั่นใบพาโหม
โปโปโป นี่นี่เดี๋ยวมาอันนี้งั้นเดี๋ยวออกกินเติบแล้ว
ฮะ
พี่ปอ
สรุปพ่อกูไม่ได้ทำอะไรเลยนะอ่ะคั่วพร้าวอ้าวแล้วแม่ไม่ให้พ่อคั่วพร้าวอ่ะ
โอ้พ่อเปล่า
เขาเขาแย่งเขาแย่ง
เขาแย่งพ่อฉันคั่วพร้าวอยู่พ่อฉันคั่วมะพร้าวอยู่แม่ฉันเดินไปหาพ่อว่าไปเดี๋ยวคั่วเองพอพ่อฉันจะไปหั่นใบพร้าวโหมซอยใบพร้าวโหมแม่ฉันบอกไปไปไปคั่วเอง
เขาอยากไป
พ่อพ่อพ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 อยกกระทะเลย
พ่อพ่อ ยกกระทะเลยยกกระทะเลยพ่อพ่อเออ
พอพอพอ
อืม
เออเออยังไงเนี่ยโชว์กองโชว์กองไหมเป็นยังไงนี่
หลังช่วยเลย
ที่มันได้นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ต้องประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปไปไปปั่นเนาะ
อืม
อันตาไม่บอกกระดำเน่
เดี๋ยวอืม
หมายถึงมะพร้าวเหรอ
เยี่ยม
อืม
อืม
พูดวันนะ
มะพร้าวหรือพอ
โอ้
มันดำอยู่แล้วดำอยู่แล้วดำอยู่แล้ว
ดำเนี่ย อ๋อโอเค
อืม
ไหนเอาไปปั่นเครื่องปั่นอยู่ไหนคะ
ไม่ไม่ไม่ต้องปั่นไม่ต้องปั่น
อ้าว
นี่แม่
มา
ต่อตังให้มันเย็นอย่างนี้ตึงไงย้ำลงกันเลย
อ๋อมะพร้าวคั่วไม่ต้องปั่นเหรอ
ปั่นเดี๋ยวมันเงียนมากไปได้
ถ้าปั่นแล้วมันจะเนียนมากแปลว่าอะไรคะ
มันละเอียดเกิน
มันละเอียดเกิน
มันละเอียดเกินเนียนแจกแจกแปลว่าอะไรคะ
เนียนแจกๆละเอียดละเอียด
หรืออีกความหมายหนึ่ง synonym คืองกมากเนียนแจกแจกนี่ไอ้บ่าวนี่มันเนียนแจกแจกเนี่ย
ขี้เนียน
คือเนียนคือ
ทีเนี้ย
ขี้เนียนขี้เหนียว
งกอ่ะ งกอ่ะไม่เคยได้กินเงินมันอ่ะใช่ปะเอาค่ะพ่อขาปอกไข่ต้มหน่อยค่ะเธอมันทำไม่ยากเลยมันหั่นซอยอย่างเดียวเว้ยมะพร้าวคั่วจริงๆก็มีขายปะหาซื้อมะพร้าวคั่วเอา
ที่เกียจเดินตลาดกรุงเทพไปไม่ถูก
แม่ฉันอยากโชว์ skill ความเหนือเฉยๆก็เลยคั่วเอง
อันนี้แหละตัวชูรสเลยดาหลา
อะไรคะ ตัวชูรสคือยังไงไหน
มันหอมกลิ่นมันแบบ
ไหน นี่เอาดารามาหั่นครึ่งแล้วทำอะไรต่อซอยเหรอ
ซอย
มันหอมหมอดอกดาราเพิ่งรู้ว่าดอกดารากินได้นะเนี่ย
เออพอเม เออพอแมนชอบกินดารา
เอาเหรอ
ข้าวยำ
ข้าวยำใส่ดอกดารานะจ๊ะเป็นข้าวยำราชนิกูล นี่หั่นดอกดาราซอยดอกดารา
แง่
นี่เรียบร้อยนี่ข้าวใส่แล้วข้าวหน่อยไปไหมแม่
ก็ยำในส่วนมากก็จะเน้นข้าวนิดเดียวจะกิน
คือ ให้
ผักเยอะๆ
ผักเยอะ
อ่
อ๋อสัดส่วน
ผักเยอะ
า
เท่ากันเหรอ
อ่าผักเยอะ
ใช่
โอเคแล้วก็อะไรประมาณไหนคะ
นี่นี่นี่ใช้ใช้มือนะเพราะว่ามันไม่มีตรงนั้น
อืม อืมเพราะว่ากินเอง
ให้ ให้มันละเอียดหน่อย
ไม่แต่ว่า
ย้ำให้มันละเอียดเหรอ
อืม
แต่คนบานๆก็ก็จะไม่จ่ายจอนนะหยิบนั่นจิ๊ก
อ่า
น้ำเคยก็จะราดที่ที่ข้าว
ราดน้ำเคยที่ข้าวนะจ๊ะ
อืม
อ่า
อืม
อืมหอม ชื่นใจ
น้องน้อง แม่ฉันมีการหยดด้านข้างเป็น feel แบบ
อาหารฝรั่ง
อ่านฝรั่งมีหยดด้านข้าง
มะนาวนะจ๊ะ
มะนาวมะม่วง
มะม่วงนะจ๊ะ
เยอะจังนะ
นี่จะหยิบไส้พักไว้ก่อนก็ได้
อืม
โอเค
เรียบร้อยเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วจ้
ต่อนะ
นี่เยอะมากอะผักเยอะมากเธอเดี๋ยวมาดูลองดูหน้าตากันนี่
า สวยไหม
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะนะจ๊ะอุ้ยมันผักเยอะอะไรเบอร์เนี่ยเรียบร้อยโอเคข้าวยำปักใต้ฝีมือคุณแม่ฉันเอง
นี่จะปลอดสารพิษนะไม่ไม่จะไม่ฉีดยา
อืม ในนี้อะไรภูมิใจเหรอภูมิใจในตัวเมีย
ครับภูมิใจครับ
เออ <laughs> เอานะ
เอาหน้าเอาหน้า
มาถึงแล้วนะคะที่สุดท้ายที่เราจะมากันตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลยันฮีนะจ๊ะมาทำอะไรกันจ๊ะ
ก็จะมาฟอกขาวและปลูกผม
<laughs> ไม่ใช่ ผิดแล้วค่ะ
จะมาดีต่อ
จะมาทำศัลยกรรมเหรอไม่ใช่ทีนี้มีอย่างอื่นให้ทำอีกซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำดีท็อกนะคะล้างลำไส้กันเคยทำไหม
ไม่เคยทำ
ไม่ไม่เคย
ไม่เคยทำเลยเหรอ
ไม่เคยครับ
ไปดีท็อกล้างลำไส้กันจ้าอะไรนะ
อีกเดียวแม่บอกพอว่าแม่จะมาตังนม
ทำนมเหรอ
มาอัพไซต์
โอเคไหม
ออกกำลังกายเรียบร้อยเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทำอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วมาต่อด้วยดีท็อกล้างลำไส้มันคืออะไรคะ
ล้างลำไส้
งงงง
นี่ก็คือการล้างลำไส้นะ
มันช่วยมันช่วยอะไรคะ
คือ คือ ไอ้กับของเสียออกจากร่างกาย
ล้างสารพิษ
อืม
ช่วยพวกกับสารพิษ
มันช่วยแก้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บหลายโรคเลย
ช่วยแก้เรื่องโรคไข้ไข้เจ็บเช่นในพวกไอ้ความดันโลหิตสูงกับโรคไอ้กระเพาะในลำไส้พวกนี้
อ่า การขับถ่ายโรคหัวใจ
การขับถ่ายโรคหัวใจครับ
รวมถึงแก้เรื่องแบบความเครียดนอนหลับไม่เพียงพออะไรอย่างนี้ด้วยนะจ๊ะ
ความเครียดของร่างกายครับ ครับ ครับ
แล้วไม่รู้พ่อพูดถูกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนี่ใครอยากล้างลำไส้แนะนำนะคะมาที่ยันฮีเจนนี่เคยมาแล้วครั้งหนึ่งอันนี้ก็เลยพาคุณพ่อคุณแม่มาอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าที่นี่เขามีคุณพ่อคุณหมอคอยแบบสอบถามแนะนำแล้วก็อยู่ช่วย ล้างลำไส้ให้เราอยู่ตลอดโอเคไอเรียบร้อยขั้นตอนแรกมาถึงนะคะก็ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บขั้นตอนแรกคือให้ไปซักประวัติอ่ะไปพอหนังซักประวัติและวัดความดัน
ซักประวัติไม่ได้สอบพยาน
<laughs> ซักประวัติขั้นตอนแรกเรียบร้อยแล้ววัดความดันเป็นไงความดันสูงไหม
หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด
อันนี้ปกติไหม
ปกติปกติ
ปกติพ่อบอกว่าปกติแล้วไปโรงพยาบาลแล้วความดันมันจะขึ้นนิดนึงเพราะว่าอะไร
เพราะว่าจะเรา
ตื่นเต้นเนาะ
เราเราเดินเหนื่อยเรื่องมันตื่นเต้นตื่นเต้นก็ได้นะมันจะมัน
เจอหมอแล้วตื่นเต้นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวช่วยดึงเสื้อคลุมท่อนล่างค่ะขึ้นเหนือสะโพกให้หน่อยเลยค่ะ
เรียบร้อยพร้อมนะคะสี่สิบห้านาทีนะ
ขึ้นเขียง
<laughs> เสร็จเรียบร้อยนะคะ การล้างลำไส้ดีท็อกนะคะ ซึ่งตอนถ่ายเอ่อตอนที่ทำอยู่ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเยอะ เพราะว่ามันมวนพุงอ่ะ มันมวนพุงมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้พูดอะไรเยอะ แต่พ่อฉันพูดตลอดเวลาเลย มันยังไงอ่ะ
มันไม่เหมือนพุ่งนะ
อืม
น้ำมันก้าวไปถึงกับมันถ้าความรู้สึกว่ามันจะมีอาการเหมือนเราปวดท้องจะตายอ่ะ
อืม
เราเราก็จะใช้แรงเบ่ง
อืม เนี่ย ซึ่ง ซึ่งที่นี่นะคะ นี่ศูนย์เขาเรียกว่าอะไรล้างลำไส้ของยันฮีนะคะ นี่เขาใช้เครื่องล้างลำไส้ที่มันแบบวิธีการทางธรรมชาติอ่ะเขาเรียกว่าเป็นเครื่องโคโลนิกนะคะ ซึ่งดีต่อร่างกายเรา ซึ่งแนะนำให้ทุกคนมานะคะ เพราะว่าเราขับถ่ายตลอดเวลาเนาะมันอาจจะมีแบบตกค้างอยู่ในลำไส้ ซึ่งทำให้เกิดแบบเป็นบ่อเกิดของพิษ แล้วก็บ่อเกิดของโรคต่างๆ ก็ควรมาล้างลำไส้เพื่อให้ลำไส้ของเราสะอาดนะจ๊ะ ไม่น่าน่ากลัวใช่ไหม
ไม่ไม่น่ากลัวเลยพอล้างล้างเสร็จเนี่ยรู้สึกว่ามันมันมันโล่งพุงอะนะนี่มาไม่มีความรู้สึกอะไรเลยก็ปกติ
เออ เออ อืม ปกตินะคะ อยากให้มากันเจนนี่มาครั้งที่สองนะคะ คุณพ่อมาครั้งแรก ซึ่งน้ำที่เขาที่เขาใช้เนี่ยก็จะมีผสมสำหรับคนที่มาครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะมีผสมน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยอ่าที่แบบไม่ได้แบบสำหรับมือใหม่ แต่ว่าของเจนนี่มาครั้งที่สองเนี่ยเขาจะผสมกาแฟ ซึ่งจะมีความรู้สึกมวนพุงมากกว่าครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคมาถึงปุ๊บเราก็ได้ขับถ่ายตามกระบวนการของมัน ซึ่งดีมากๆ ตอนนี้ลำไส้สะอาดใช่ไหม
คิดว่า
คิดว่าจริงๆอ่ะน่าจะทำมาเขาให้มาทำกันต่อได้เรื่อยๆนะคะ มันก็ทำแบบเขาเรียกว่าต้อง follow อยู่ตลอดเนาะ
คือ น่าจะล้างพวกไขมันที่ตกค้างในในในลำไส้ใหญ่อะ
อืม เออซึ่งถ้าจะมาแนะนำนะคะ
มันก็
ให้มาล้างลำไส้ดีท็อกที่โรงโรงพยาบาลยันฮีได้เลยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยปิดท้ายนะคะ หลังจากทำเสร็จนะคะ ทางโรงพยาบาลยันฮีก็จะให้วัดความดันก่อนกลับบ้านนะคะ เพื่อตรวจเช็คว่าโอเค ซึ่งโอเคไหมคะคุณพ่อ
คิดว่าน่าจะโอเค
<laughs> รอดูความดันขึ้นไหม รอดูเลย สรุปความดันคุณพ่อยังไงคะสูงขึ้นนิดนึง
หนึ่งเรื่อง จากไอ้ครั้งแรกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด
สิบเจ็ด ตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบสอง
หนึ่งร้อยห้าสอง
เกิดจากอะไรคะความดันสูงขึ้น
เพราะว่าเราใช้แรงในการเบ่งต่อเนื่อง
อืม และนี่เป็นอะไรคะ
เนี่ย หูร้อนเลย
ทำไม <laughs> หูหลอนทำไม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจว่าทำไมหรอ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
แต่ว่าไม่มีปวดศีรษะอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ปวดเลยไม่ปวดไม่
ตื่นเต้นเนาะ
น่าจะมีส่วน
โอเค ขอบคุณนะคะ เสร็จเรียบร้อยเทป healthy ดีต่อร่างกายของฉันกับพ่อแม่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
<laughs>
ได้จ้ะ
เสร็จแล้วเนาะวันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ็ตฟิตเนสนะคะ แล้วก็ขอบคุณโรงพยาบาลยันฮีด้วยนะคะเร็วขอบคุณเจ็ตแล้วพูด
จากแจ๊
ขอบคุณโรงพยาบาล
ขอบคุณ
ขอบคุณโรงพยาบาลยันฮีแล้ว
พูดเลย
ยันฮีพูดว่ายันฮีแล้วยันฮี
เฮียอี
โอเค ขอบคุณนะคะ
ยาจะโต
กลับมาติดตามมีภูมิ special ได้ใหม่นะคะ พ่อแม่มาอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากันนะจ๊ะ เจอกันนะคะ ทุกวันพุธเว้นพุธสองทุ่มนะคะ ทาง YouTube แล้วก็ Facebook Jennie Panhan นะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็วค่ะ บ๊ายบาย
นี่เหรอ
อืม
อะไรอ่ะ
จุ๊บเร็วจุ๊บ
อ
จุ๊บ
ืม
จุ๊บก่อนเร็ว
จุ๊บ
จุ๊บเร็ว
<laughs> เล่นเป็นเหรอ
เป็น
เล่นเป็นเหรอ
เล่นเป็น
ทำถูกท่าถูกหรือเปล่าหลังหักนะ
ถามเทรนเนอร์หน่อยถูกไหม
<laughs> แล้วไหนบอกเล่นเป็น <laughs>
เราเดา